สวัสดีพี่น้องนะครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศทางประเทศพร้อมนะครับ มื้อนี้เมนูนะครับ ลอยเลือดนะครับหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นเนื้อที่ บ่าวเพ็ชรนี่มักใส่เอ็นพร้อมเด้อสิได้ยำกึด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 แน่นะครับเนาะนี่ บ่แม่นว่า <laughs> นั่นเด้อ บ่าวเพ็ชรมักแบบนี้นะครับเนาะมักไผมักมันล่ะไปนะ พี่น้อง เอฟ ซี ถามมาให้เฮ็ดลอยเลือดให้เบิ่งแหน่นะครับมื้อนี้ได้เลือดมาแล้วนะครับสี่ถุงเด้อพี่น้องมันใส่สี่ถุงเลย เนี่ย นี่ พี่น้องบางคนนี่อาจจะเอาไปคั่นก่อนเด้อ แข็งเอาไปคั่นก่อนแต่ว่าบ่าวเพ็ชรนี่บ่คั่นละ ใส่รส <laughs> เอาเป็นตอนเลือดยำตอนเลือดก็ดี รอยเลือดนี่มันจะต้องเลือดหลายแน่เนาะ บ่ครับพี่น้องเลือดมันจะเป็นก้อนแน่ คันเราไปคั่น อ่าใบตะไคร้ก้อนก็ก็ดีคือกันนะครับลดกลิ่นคาวเลือดพร้อม นะ อ่า ได้แล้ว เราก็ได้แล้วก็มาเลยครับ พริก พริกนี่พี่น้อง อยากให้แซ่บให้หอมดีๆนี่ คั่วเฮ็ดเองเลยนะครับคั่วเฮ็ดเป็นน้ำเป็นน้ำไปนะครับอันนี้บ่าวเพ็ชรคั่ววังหนึ่งหั่นนะครับแล้วก็ตำเองเลยนะครับนี่ ใหม่ๆแน่จักหน่อยเพราะได้กลิ่นหอมดีนะครับพริกพริก พริกป่นพริก พริกผงเฮานี่แหละ คั่วเองเฮ็ดเอง คันบ่คั่วไว้โดนนี่หอมแน่นอนแล้วล่ะ ผงชูรสครับ ตามปริมาณผู้ใดมักนะครับ แซ่บมัก เคยใส่หลายก็หน่วยน้ำลงไปครับ <laughs> แล้วแต่ผู้มักเด้อ โอ้ข้าวคั่วโอ้ซ้อนลืมซ้อนมาพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวคั่วครับ ใส่ลงไป นี่บี เก่าละพี่น้อง บ่เบิดง่ายอยู่ดอก อ๋อ นี่ ชึบนี่ ถนอมไว้ น้ำปลา อย่าเพิ่งใส่หอมเด้อ คันเราใส่หอมไปมันสิยุบ พี่น้องติดหอมนี่ มันคนไปเรื่อยๆเด้อให้มันเข้ากัน ผู้ใดคนโดดก็แฮ่งแซ่บนะครับ อืมดูครับ ย่างสุดๆเลยผมแดงจ้ายไว้ โอ้แมงวันมาตอมแล้วพี่น้อง นี่ครับ ไปเรื่อยๆ เอาจนผงชูรสมันละลายเด้อ อือ ซิมบัดนี้ ซิมมึงก่อน อืม พอดีแล้วพี่น้อง โอเคแล้วล่ะ หอม ใส่ลงไปเลย หอมหัวแดงกับพริกสด ไปกัน นี่พี่น้อง พอดีแล้วเราซาวๆซื่อนี่ล่ะ นี่ คัก โอเคเลยบาดนี่ลง สิกินข้านี่เลยเด้อพี่น้อง มาพี่น้องบาดนี้ กะละมังบากใหญ่เลยนะครับเนาะ แซ่บกว่าเสือนะครับดูนะ สวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องทางสปป.ลาวพี่น้องทางเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์พร้อมเด้อโดยเฉพาะพี่น้อง ทางประเทศไทยนี่แหละนะครับเนาะที่ ติดตามรับชมบ่าวเพ็ชรมาโดยตลอดนะครับเนาะช่วงนี้ครับ พอมีเวลานะครับยามเลิกเรียนหลังเลิกเรียนมาพอมีเวลาเฮ็ดให้พี่มาพบปะพี่น้องนะครับเนาะเฮ็ด อ่าลอยเลือดสู่พี่น้องได้แซ่บๆนำกันมาพี่น้องจวดเลยบัดนี้ สดลองเบิ่งคำแรกเลยพี่น้องสดลองเบิ่งเด้อ กินเบิดนี่นั่น อิ่มฮอดมื้อมื้อแลงมื้ออื่นพุ่นน่ะพี่น้อง อืม อืม เอาขนาดพี่น้องเอ้ย คือฝนที่ตกนี่แหละครึมๆนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินแล้วกัน กับบ่าวเพ็ชรนี่ แซ่บครับ มากฮักเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักกาดหิน ออกแบ่งหุยๆ อืม ฝนดิ้นนะพี่น้องเอ้ย จึงเอา มาเด้อ แซ่บๆครับพี่น้อง อำลำเลยล่ะ โอ้พี่น้องฮ้อนขนาด เอาพี่น้อง ฝนเริ่มตกครับพี่น้องเอ้ย ไอ้ปกแป๊กปกแป๊กใส่สังกะสีแล้ว เก็บของบ่ทันอยู่กลางแจ้ง โอ้คักหลายพี่น้องเนี่ยกินน้ำเกือบเบิดสองขวด เอาพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจจนจบคลิปด้วยนะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปด้วยพี่น้อง เหงื่อออกแสบตาเบิดเลย สำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ แซ่บกว่าเสือพี่น้อง